ไม่ต้องพิมพ์เอกสารให้เมื่อยมืออีกต่อไปแล้วนะคะ วันนี้ปอมี trick ง่ายๆ ในการคัดลอกข้อความจากเอกสาร หรือการสแกนข้อความซึ่งเป็นหนึ่งในฟังก์ชันของ Line สามารถใช้งานได้ทั้งแอปพลิเคชันบนมือถือและ Line PC ขั้นตอนก็ง่ายมากๆ เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Line เลือกสัญลักษณ์สแกน แล้วก็เลือกเมนูสแกนข้อความ จากนั้นถ่ายภาพเอกสารที่เราต้องการสแกน หรือจะใช้จากภาพที่เราถ่ายเซฟไว้ในเครื่องก็ได้นะคะ ระบบเนี่ยจะทำการสแกนข้อความให้ทันที และแปลงเป็นข้อความให้เลย จากนั้นเราก็คัดลอกข้อความทั้งหมด หรือจะคัดลอกเฉพาะจุดที่เราต้องการก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาวาง จากนั้นก็พิมพ์ใช้งานต่อได้เลยค่ะ มาดูการใช้งานในส่วนของ Line PC กันบ้างนะคะ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่โปรแกรม Line กด crop ตรงส่วนที่เราต้องการคัดลอกข้อความนะคะ แล้วก็เลือกเมนูสแกนข้อความ จากนั้นคัดลอกทั้งหมดได้เลยค่ะ หรือจะคัดลอกเฉพาะจุดที่เราต้องการก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็นำมาวาง จากนั้นก็พิมพ์ใช้งานต่อได้เลยค่ะ การสแกนเอกสารทั้งในแอปพลิเคชัน Line และ Line PC อาจจะไม่แม่นยำ 100%นะคะ ยังไงก็จะต้องตรวจสอบข้อมูลดูอีกทีหนึ่ง อย่าลืมไปใช้ฟังก์ชันนี้บนแอปพลิเคชัน Line กันดูนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ชิวไปไหน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ